ครับ ตอนนี้ เราจะขอรีวิวการเผาถ่าน นะครับ ด้วยถัง สองร้อย ลิตร ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง เผาแล้วก็ได้รอ น้ำส้มฟันไม้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ นะครับ แล้วก็ถัง สองร้อย ลิตรที่เรา นำมา เผานั้นเราได้ใช้ไม้ดิบ เกือบทั้งหมด นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เผามาหลายชั่วโมง เรา มาดูกันว่า เราเผาแล้วเนี่ยเราได้แก๊ส ซึ่งนำมา เผาโดยที่เราไม่ต้องใช้ฟืน ว่ามีจริงไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้เผามาหลายชั่วโมงเราก็มาดูว่า แก๊ส เราได้ไหมนะครับ อ ลองดูนะครับ ตอนนี้แก๊สก็ นะติดมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ ในถัง ซึ่งเป็นไม้ดิบ คาดว่าน่าจะเริ่ม เป็นถ่านแล้ว เพราะว่าได้มีแก๊สออกมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่แก๊สยี่สิบนาทีตอนนี้ก็ยังยังไม่เบาว่ายังแรงอยู่ ก็คาดว่าอีกสักพักหนึ่ง นะครับ ถ้า อบถ่านในถังนึงแก๊สหมดแล้วก็น่าจะดับเอง ดับเองแล้วเราก็เดี๋ยวเรามาดู ว่าถ่านในถังจะสวยขนาดไหน
โอ้ยแก๊สนานมากนะเนี่ยแรงเนี่ย